ช็อตนี้ผม stun แล้ว ulti แม่งเลยผมแล้วลงหัวเบ้าเต็มเบ้าหน้าผมช็อตนี้แล้วมาริเคนปาหนึ่งทีแล้วเก็บไปสองฮะ มาสิครับก็มาครับเบรกไปหนึ่งทีผมแล้วตบเบาๆตบเบาๆไม่คลิหน่อยแล้วเพื่อนคลิซะหน่อยเรียบร้อยผมแปดร้อยผมช็อตนี้เราขึ้นมากดดันกดดันต่อเนื่องผมได้มาสองแล้วด้านหลังมีอีกสามผมโอ้โหน่าจะเยอะเยอะเกินไปหรือเปล่ายังไงเก็บไปสองแฮตเข้าไปแล้วแล้ว quad kill ครับผมช็อตนี้
หำใด คือหำลาว หำแบบกังก็คือหำของคนไทย อะหำน้อยน้อย
เอาเลยครับผมกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายทั้งบ้านใกล้แดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกลนะครับคุณผู้ชมฮะช่วงนี้ครับผมอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะตึงเครียดครับผมทีมเรานี่โอ้โหนี่ต้นคิวไปสองตายหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมแบบว่ารุนแรงเหลือเกินฮะรุนแรงเกินใจเขาก็จะอดทนนี่ครับผม stun เบรกหนึ่งทีแล้วตบหนึ่งทีตบแบบชิงชิงชิงฉับชิงฉับชิงฉับชิงเฮ้ยนี่ไงไม่เหลือครับผม โอ้โหนี่มันอะไรกันเกิดขึ้นเนี่ยฮะคือคิวไปทั้งหมดสามตัวเลยนะครับผม assist หนึ่งนะฮะนี่คือแบบรุนแรงมากเลยนะนี่มันนี่มันแรงอะดูมันรุนแรงกับพวกเราเกินไปยังไงดีครับผมช่วยเพื่อนดีไหมช็อตนี้ผม stun แล้ว ulti แม่งเลยผมโอ้แล้วลงหัวเบ้าเต็มเบ้าหน้าครับผมช็อตนี้แล้วมาริเคนปาหนึ่งทีแล้วเก็บไปสองฮะ quad kill quad kill ตั้งแต่ห้านาที
มันหือมันอือเด็กมันเล่นในป้อมอ่ะฮะ
โอ้โห เอาครับผมแล้ววันนี้นะครับผมซีรีส์ที่เราจะมานำเสนอคุณผู้ชมนะฮะก็คือซีรีส์อวตารกูมี
I need more lasers for this.
ขำอะไรวะ คือขำเพราะว่าผมมีไง จะบอกว่าอวตารตัวนี้นะครับผมเป็นอวตารของเอ่องาน จี เอส แอล นะครับผมหรือว่า Garena เอ่อ
Here, have a brochure.
อะไรวะ เซเซเซลีกอะไรสักอย่างนี่แหละครับผม
สตาร์ลีก
เออใช่ เนี่ยกูอยากรู้ไงว่ามึงจะรู้หรือเปล่าไงต้น คือไปอ่านมา
ยอดสุดยอด
อันนี้สาบานได้ว่าไปอ่านมาแล้วนะครับผมแต่ว่าข้อมูลก็มีอาจจะมีลืมเลือนกันบ้างฮะ <laughs> ลืมง่ายจังล่ะคนหรือปะทองวะเนี่ยเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมอวตารที่เราจะมารีวิวนะครับก็คือเออมูนนะครับผมเป็น Garena Star League นะฮะซึ่งต้องบอกได้คำเดียวว่ามันถูกขายเอ้ยมันถูกแจกฟรีถูกไหม
I've got your two for one
ครั้งเดียว
ใช่ใช่ในงาน
คืองาน Garena Star League ตอนที่ไทยเป็นเจ้าภาพหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนี้ เออคืออ่านมาแล้วแต่ว่าลืมแต่ว่าจำชื่อได้จำชื่องานได้อย่างเดียวฮะ อ่านมาเมื่อกี้เองนะ อะไรวะ
เออวันหลังต้องโพยมาแปะแล้ว
เออใช่โอเคขออภัยนะครับผมสำหรับข้อมูลนะเอาเป็นว่ามันมันถูกขายครั้งแรกนะครับผมถูกจัดมาให้กับคุณผู้ชมครั้งแรกเมื่อปีสองพันสิบห้าครับผมเอ่อหน้าจอก็ปิดไปแล้วด้วยหน้าจอข้อมูลกูก็ปิดไปแล้วด้วยเมื่อกี้ยังเปิดอยู่เลย
เออนี่สองจอต้องเปิดสองจอแล้วเออ
โอ้จบแล้วเอาเป็นว่า
Have a brochure.
ยี่สิบสี่มีนาคมครับผมสองพัน สิบ ห้า ครับผมคือตัวนี้ที่ถูกเอามารีวิวในในเว็บ
The show must go on.
HoN ครั้งแรกนะ
I need more lasers for this.
เนี่ยรู้แค่นี้แหละ คืออีกอันนึงอ่ะมันมันมันปิดไปแล้วไงผมปิดไปแล้ว
เออช่างมันช่างมันไม่เป็นไรแค่นี้แหละ
Show must go on.
แค่นี้แหละลำดูลำบากอ่ะเออ
เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมมีนะผมคุณผู้ชมควรจะเอามาโชว์นะฮะเพราะว่าเด็กรุ่นหลังเนี่ยเขา
Loud as me.
ไม่มี ไง
I need more lasers for this.
เขาไม่มี หายากตรงไหนวะเด็กบอกกูมีทุกคน โอ้โหช็อตนี้ผมเปเปิลยกลอยไปเลยฮะแล้วแรมเพจอยากทำอะไรแล้ว
Tough crowd.
นี่ไง stun ไปหนึ่งทีเบรกไว้ก่อนนะผม
I'd better bring out the stars.
อะไรแหละโอ้โหไล่กดดันกดดัน
Can you cheer as loud as me?
แรมเพจหนึ่งทีสองทีแล้วพยายามจะเจาะเราหรอแม่เล่นกับใครไม่เล่นนะผมเล่นกับรุ่นใหญ่ของเราฮะ
Show must go on.
ซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่กับผมอเล็กซักครับผม
Let's get to it.
รับหน้าที่บรรยายคุณต้นครับ โอ้โหบอกได้คำเดียวนะว่าหลังจากที่คลิปนี้ถูกปล่อยออกไปนะน่าจะมีคุณผู้ชมที่รู้สึกว่า
Here, have a brochure.
รู้สึก เสียใจไม่น้อยนะครับผมเพราะว่าหลังจากคลิปนี้ออกไปน่าจะมี
I need more You were barely good enough for this contest anyways.
ข่าวสารเงียบหายไป สองสาม ปีนะครับผม ไม่ไม่ใช่ว่านึกว่าจะไปได้ดีอะไรนะฮะ
One of your structures is under attack.
คือเรามี กิจกรรมแจกกันในเพจนะครับผมสำหรับใครที่
This is cutting edge stuff.
พลาดวันนี้ก็
My routine will knock 'em dead.
ชีวิต นี้ก็คงไม่ได้แจกแล้วนะฮะไม่รู้ว่าจะอยู่ได้กี่ปีนะชีวิตนี้น่าจะโดนเอ่อ ปรับทัศนคติเร็วๆนี้นะฮะ
Here, have a brochure.
คือตอนนี้ประเทศชาติต้องการคนผิดฮะ
I need more lasers for this.
อื้อ เอาเดเรามาลุมครับผม
This is cutting edge stuff.
โอ้โห เรามาแวะเวียนฟาร์มแป๊บนึงทำไมต้องเอาถึงเกือบตายเลยเหรอโอ้โหดูคีครับ ผม
Let's get to it.
นี่ฮะ skill Moon Queen นะผมทำให้เรานั้นฟาร์มเร็วมากๆฮะไม่ว่าจะเป็นการที่มัน สามารถตีฉิงกันนะครับผม
I need more lasers for this.
ตีปุ๊บฉิงตีแล้วมันชิ่งกันไงก็ออกเสียงผิดเป็นอะไรเหรอเออ
ตีชิ่งตีชิ่ง เออ
เอ
ต้องแก้ให้นิดนึงแม่ความหมายเปลี่ยนนะ
อ มึงก็คิดอย่างเนี้ยมึงก็คิดแต่เรื่องไม่ดีเนี่ยต้น
Butt kicking, come and get
กูเคยพูดถึง เรื่องตีฉิงไหม
เอ้ยกูก็แก้คำเฉยๆกูบอกว่าคำมันผิดไง
เออ ใช่
Here, have a brochure.
มันตีฉิงกันนะมันมันผิดตรงไหน คนเราก็ต้องมีการตีฉิงเป็นธรรมดาปะ
เออดนตรี
เออ
Let's get to it.
ดนตรีไทยใช่ไหม
ฮะ ใช่คนดนตรีไทยบางทีเป็นการตีฉิงแบบคู่ บางคนตีฉิงแบบเดี่ยวแต่ตีฉิงแบบเดี่ยวจะ
อืม เดี๋ยวนี้คือ
ก็ตีคนเดียวไง
ตีฉิงข้างเดียวมันไม่ดังนะเว้ย
เออว่ะใช่
Cutting edge stuff.
เออ
อืมอย่างนั้นก็ต้องตีฉิงแบบคู่นะครับผม
Here, have a brochure.
เออมึงจะเอาให้ได้ใช่ไหมตรงเนี้ย
เลวเลว ระยำไปสุดเลยปะ โอ้โห นี่ผมสวิสเลตันสวยครับผมช็อตนี้ฮะ
To it.
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของฮีโร่กันหน่อยดี
This is cutting edge stuff.
กว่าครับผมฮีโร่นะก็มีมูนควีนนะผมเมลิเคนนะฮะ เออวิสเลเยอร์เปเปิลแล้วก็แอคเคิร์สครับผมซึ่งโอ้โหดูกระโดดโดด headbutt ไปหนึ่งทีผมโดยซับไฟฮะ
Bring out the stars.
เรา Hexblade ทางด้านของหลอดเซลฟี่ไปหนึ่งทีแล้วโอ้โหยิงแรงเรา ulti ไว้ก่อนเลยทำอะไรคอเหรอจะตัดสายเหรอเพื่อนนี่ผมโดนเมลิเคนจะตบคู่ฮะตบคู่อีสปอร์ตไปเลยช็อตนี้เก็บไปหนึ่งฮะ
Your right here.
แหมได้ไปหนึ่งตัวแล้วก็ฟาร์มต่อครับผมแล้วอะไรล่ะนี่มันเด็กมันมาแล้วมันจะกลับได้เหรอเพื่อนตีโจเที่ยวเดียวหรือเปล่าครับผมโอ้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 ด้านหลังด้านหลังเพื่อนโดนแล้วโอ้ โหนี่ผมมาเอาตัวนี้ก่อนครับเบรกหนึ่งทีแล้วตบเบาๆเฮ้ยไป
Show must go on.
ไส้
Here, have a brochure.
อยู่ไส้เอาอยู่ไส้นอกความฮัก อือหือ
Tough crowd.
เปลี่ยนรองเท้าไหมเพื่อนเผื่อจะมีอะไรดีขึ้น
Better bring out the stars.
ไม่ไหวแล้วผมทำ damage ไปก่อนนะตอนนี้เปเปิลยกมาหนึ่งทีแล้วตบไปเก็บไปฮะโดนเปเปิลฮะ อือหื ม ก็ถือว่า
Here, have a brochure.
เกมนี้นะครับผมชิงความได้เปรียบตั้งแต่ ต้นเกมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากฮะเพราะว่าถ้าสมมุติว่า
My routine will knock 'em dead.
คือถ้าเราโดนโถมแล้วเราโดนกระทืบยับเนี่ยมัน ก็จะเป็นอีกอีกแนวนะอาจจะต้องหนีฟาร์มกันยาวๆนะแต่โชคดีที่เราคือสุดยอดแห่งนักฟาร์มในตำนานครับผม
I need more lasers for this.
ดูครับ
อ่ะตอบน้อยหน่อยนะ เพราะว่าเราต้องเล่นหลายตัวนะฮะคุมลูกน้อง
Here, have a brochure.
อื
เพราะว่าไม่อยากให้พลาดสักตัวเลย
ม
เพราะเราจะเอา
Tough crowd.
จี พีเอ็ม สัก
I better bring out the
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
stars.
แม่ดีมากครับผมนี่ครับ
ใช่ใช่พันหนึ่งพันหนึ่ง
ฟาร์มแม่งทุกอย่างเลยช็อตนี้ฮะ อือโอเค เอาเป็นว่าตัวนี้ตัวเดียวนี่คุ้มเลยฮะโอ้โหเอากลับมาเติมเลือดด้วยฮะคีบเคิร์ฟกูไม่เอาแล้วตอนนี้ทองกูเอาโอ้เยอะเกินโอ้ยเจ็บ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  เรามาดู ฮีโร่ทีมนะฮะ
I need more lasers for this.
ซัฟไฟครับผมรีเจนแนนะฮะเทมเบิลครับผม เทมเบิลแล้วก็มีทางด้านของแรมเพจและหลอดเซลฟี่นะครับผม อ่า โอ้โหเปเปิลนี่เอาเรื่องว่ะ
Can you cheer as loud as me?
ช็อตนี้ครับผม แล้วเพื่อนเราไม่ตายด้วยนะรู้สึกว่าจะรอดมาได้นะแล้วมีการไล่แรมเพจไปหนึ่งจังหวะครับผม โอ้โห อ้าวแล้วหนึ่งหนึ่งแล้วยกช็อตนี้ผมเก็บไปแฮตทริกครับผมโดยเปเปิลนะฮะ
Yum, yum, yum.
อือหื อ เรียกได้ว่าไม่มีใครหยุดทีมเราอยู่แล้วฮะเปเปิลนะผมจัดไปแปดหนึ่งนะฮะคือเราก็จัดไปแปดเหมือนกันอะสองคนทีมเราเนี่ยสิบหกตัวนะ
Here, have a brochure.
มีสิบแปดครับผม
Let's get to it.
ทีมเราสองคนสิบหกครับผม บ้าไปแล้ว แต่อย่าลืมนะครับผมว่าถ้าเราไม่กดเขายับยับนะฮะเอ่อเปเปิลนั้นจะทำอะไรใน late game ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงครับเพราะว่า stun กับโยนเขาจะ เบาลงนะฮะ
The show must go on.
ยิ่งถ้าอีกทีมนึงมีแบบ item ทำ damage แล้วเราก็
Tough crowd.
เอายังไงดีว่าไหวไหมเนี่ยโอ้โหไม่ทันนะผมช็อตนี้ฮะ
I better bring out the stars.
วิ่งไปก็ดูเหมือนว่าจะสายเกินไปครับผม ก็เลยมาร้องเพลงบอกไม่ ไหวครับผม
This is cutting edge stuff.
เอาแล้ว ulti ไปเลยโอ้โห โอ้โหโอ้ โหลงหัวลงหัวอือ
I need more lasers for this.
หื อ นึกว่าจะ ulti ว่าวแล้ว
Let's get to it.
เอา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  เอา
My routine will knock 'em dead.
เราขออนุญาตฟาร์มไปก่อนนะผมไหนๆก็ไหนๆก็จะทำให้ชมแล้วนะว่าพันหนึ่งอะ จี พี เอ็ม มันไม่ได้ยากนะนี่เก้า ร้อยแล้วอะ
Need more lasers for this.
สิบสองนาทีเก้าร้อยแล้วอะ เฮ้ย
You're gonna be sick.
แบบนี้คงไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมพันหนึ่งเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่นะ อาจจะไม่เยอะเกินไป
ไอ้เราไม่ได้ป้อมเลยนะ คือมาจากการฟาร์มกับการ คิวล้วนๆนะ
เออใช่
Can you cheer as loud as me?
เออใช่อีกทีมหนึ่งยังป้อมยังสดยังซิงครับผมแม่
Here, have a brochure.
เรียกได้ว่า ไม่มีความได้เปรียบในเรื่องของยุทธศาสตร์เลยฮะมีแค่เปเปิลนะครับผมที่ตอนนี้เดินเกมได้นะถามว่าเราควรจะไป ออกกับเพื่อนไหม
I need more lasers for this.
เออถ้าเราฟาร์มแล้วเราได้เปรียบนะก็ฟาร์มไปฮะเพราะทีมเราไหวนะครับผม
Here, have a brochure.
คือถ้าถ้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นการกระจุกกัน แบบ
I need more lasers for this.
รอกันไปรอกันมานะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็อยู่ตรงนี้
แต่อีกทีมเขาอาจจะไม่กล้าเข้าแบบนี้นะ แ ต่ถ้ายืนแยกกันเนี่ยอีกทีมเขาจะมาหาเราเองเว้ยเพราะเขามีแรมเพจด้วย
Better bring out the stars. Let's get to it.
อ๋อแล้วไม่กลัวตายป่ะหรอ
เออเรามีแยกล่างแล้วแรมเพจ เขาชะงักได้เวลาเรา
I need more lasers for this.
กดแยกล่างเหรอ
อ๋ อ
Sugar rush.
โอ้โหเปเปิลนี่โคตรเอาครับผมช็อตนี้ฮะ อือ
This is cutting edge stuff.
ฟาร์มไปแล้วเมลิเคนก็ฟาร์มกันตอนนี้คือทุกคนฟาร์มครับผมทำหน้าที่ในการฟาร์มแบบ
Can you cheer as loud as me?
เมามันมาก ฮะ อือถ้าเราไปเอาของเขาล่ะไหวปะ
อื มไม่ไหวไม่
The show must go on.
ไหวตัวมูลมันเป็นตัวที่ตีเบาแต่แบบเน้นจำนวนเยอะไง เป็น
I've got your
อืมอ่ะ
ชิ่งเยอะ
two for one deal right here.
รู้เรื่องของ skill หน่อยดีกว่าไหม
ๆอ่าได้เลย skill หนึ่งนะฮะเป็น
เฮ้ยแต่คิดว่าแต่คิดก่อนแต่คิดก่อนเออเดี๋ยวลืมแหมไม่ลืมอยู่แล้วฮะ
อ่า skill หนึ่งเป็น skill beam นะฮะอันนี้กดล็อก
This is cutting edge stuff.
เป้าเนาะแล้วมันจะติด mini stun นะฮะพร้อมกับทำ damage ส่วน skill สองเป็น skill ตีชิ่งเนี่ยเวลาเราตีไปเนี่ยฮะอย่างที่เล็กบอก
Let's get to it.
ตีชิ่งเนี่ยตีชิ่ง
My routine will knock 'em dead.
<laughs> อันนี้มันจะชิ่งไปทั้งหมด
This is cutting edge stuff.
สี่ ห้าตัวนะมันก็จะทำให้เราฟาร์มได้เร็วตัวต่อไปอ่ะมันจะเบาลงนะตัวแรกจะโดนแรงขึ้นนะนี่ฮะสังเกตเนาะส่วน skill สามเป็น skill เพิ่ม damage นะเป็นออร่านะให้กับ ตัวตีไกลแล้วก็ ulti เป็นเหมือนใช้
Show must go on.
skill หนึ่งแบบ auto แต่ไม่มี stun ฮะ
Champion of pudding.
ก็จะ ชิ่งก็จะโดนแบบ
Snacking good.
ประมาณห้าครั้งนะฮะมากสุดตัวหนึ่งโดนสี่ครั้งนะฮะ
Like taking candy from a baby. More lasers for this.
แล้วเป็นการสุ่มด้วยถูกไหม
Tough crowd.
โอ้
I've got to bring out the star.
ตายเลยลูกน้องกู
โอ้โหเพื่อนไม่ต้องบอกไม่ต้องมาแล้วกูอะ
เฮ้ยแม่งเกินไปว่ะ
โหดจัดประหลัดบอกสองคนก็เกินพอผมช็อตนี้ฮะเดี๋ยวเรา ต้องแอบแอบดันบ้านมาตอนนี้เมลิเคนครับผมทำหน้าที่ในการฟาร์มอยู่นะเรา
Here, have a brochure.
ก็ฟาร์มเหมือนกันนะครับผม
Let's get to it.
จี พี เอ็ม นี่เก้าร้อยแล้วนะไม่รู้ว่าจะไปจบลงที่เท่าไหร่นะฮะคุณผู้ชม
The show must go on.
อือ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไป เอ็นบ้าน มัน
Here, have a brochure.
ได้บ้านแล้วครับผมช็อต นี้ฮะ
I've got your two for one deal right here.
หลังจากที่ไม่ได้ บ้านมานานนะได้บ้านบนแล้วครับผมได้ป้อมบนฮะโอเค warp มาต่อครับผมคือจะเอาทุก creep เลยไหมตอน นี้
Show must go on.
สำคัญมากครับผม warp มาแล้วครับทางด้านของเปปเปิลนะช็อตนี้ครับผมโอ้โดนทางด้านของเออแอคเคิร์ดไล่อยู่นะฮะ
This is cutting edge stuff.
ทางด้านของแบมเบิลนะเอาวิ่งไล่กันไปวิ่งไล่กันมายังไงเปปเปิลมาแล้วยกไปหนึ่งที โอ้โหไม่ถึง
The show must go on.
ครับผม แม่อยากจะเลื่อนเมาส์ไปดูแต่ไม่ทันนะไม่เป็นไรครับผมฟาร์มต่อกันฮะ
My routine will knock 'em dead.
อือ โอ้เพื่อนโดน
I've got your two for one deal right here.
เพื่อนโดนใกล้ๆ เลยใกล้ๆโอ
Here, have a brochure.
้
โอ้ไม่ทันว่ะทันไหม
หันไปดูแว็บเดียวครับผม
Let's get to it.
ช็อตนี้ที่รอคอยนี่ไงหนึ่งตัวก่อนเลย ulti รัวๆผม แม่
Come and get 'em.
โดนไปเด็นับหนึ่งอะไรก็มาดิครับผมอะไร
I've got your two for one deal right here.
กลับไม่ทันเนี่ย กลับไม่ทันแล้ววิงโบมาแล้วครับผมนี่คือ
Nemesis.
item เต็มสิบห้านาทีบ้าไปแล้ว จี พี เอ็ม เก้าร้อยห้าสิบแล้วครับ
I need more lasers for this.
ผมคุณผู้ชมฮะ นี่คือเราแทบไม่ได้คุยกับกับป้อมเลยนะไม่ได้แบบคือต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่ามูลคุยเนี่ยเป็นตัวที่ดันป้อมเร็วมาก ฮะ
Let's get to it.
อ่าคือจะบอกว่าอวตารตัวนี้นะคือดันป้อมเร็วไม่พอนะครับผมคือสี่ปีอ่ะคุณผู้ชมคิดดูดิว่ามันระยะเวลานานแค่ไหนอ่ะเออ
I need more lasers for this.
เลือกตั้งอ่ะเลือกได้แล้วไม่ไม่ใช่นะครับผม
เฮ้ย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 
หมายถึงว่าอวตารเนี่ยเอากลับ มาขายได้แล้วมันสวยสี่ปีมาครั้งเนี่ยเออควรจะขายได้แล้วนะครับผมคุณผู้ชมฮะหลอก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 นะฮะเมื่อกี้นี้หลอกเล่นนะฮะ
Cutting edge stuff. Here, have a brochure.
อื้อฟาร์มไปก่อนโหคอหมดป่าเลยไอเทม นี้
I need more lasers for this.
จะออกเป็นอะไรอีกชิ้นหนึ่ง
Destroyed a Legion tower.
อีกชิ้นใช่ไหม ถ้าเจอ
The show must go on.
แบบเป็นตัว strength เยอะๆอย่างเงี้ยเราอัด damage ได้เลยเว้ย
Overindulgence!
อืม
I need more lasers for this.
อย่างเช่นอะไรอ่ะ
My routine will knock 'em dead.
ไปเราไปจบเกมดีกว่าเดี๋ยวเกมมันจะมันจะหนึ่งหน่วงเกินไปตอนนี้ต้องฆ่าแล้วล่ะเพราะว่าเรา ห่างเหินห่างเหินมานานแล้ว
This is cutting-edge stuff.
ได้ เลยได้เลย
I got your two-for-one deal right here.
เราเริ่มห่างเหินมาฟาร์มมานานแล้วน่าจะได้
Here.
ลองอาวุธใหม่ซะหน่อยนะครับผม แล้ว warp มาแล้วผมช็อตนี้ฮะ
I need more lasers for this.
อือหือ
Here, have a brochure.
นี่ เหลา creep หมดกองครับผมภายในแบบแป๊บเดียวนะ คือทั้งทีมนะครับผม kill ได้สิบเอ็ดนะฮะ คือเราคนเดียวก็สิบเอ็ดแล้วฮะ
Let's get to it.
เลยลำลอยลำไปแล้วครับผมเปปเปิลนี่ไปสิบสามนะฮะตอนนี้ฮะ
Here, have a brochure.
แม่เผลอแป๊บเดียวผมเผลอไม่ได้นะ
Let's get to it.
ต้องใจเย็นต้นใจเย็นเปิดไม่ได้ตายนะเว้ยเพื่อนโอ้แยกล่างแล้วครับผมช็อตนี้ครับโดนแล้วฮะแล้วมัน ulti เรา ด้วย
Can you cheer as loud as me?
งานหยาบแล้วเปปเปิลมาช่วยหน่อยเพื่อนอยู่ไหนแล้วฮะ แม่เราไล่ล่าผมช็อตนี้เกี่ยวทางด้านของแรมเพจไปหนึ่ง ที
Come and get 'em.
แล้วไล่ด้านหลังครับผมช็อตนี้เปปเปิลตบ สบายเลยฮะ
Looking good.
แม
Let's get to it.
่ บอกว่าไล่ตัวหลังให้
Can you cheer as loud as me?
อย่างนี้ก็ easy ครับผม easy เอ็ม เลยฮะตอนนี้ โอเคเราต้องดันบ้านเขาบ้างแล้วล่ะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้
The show must go on.
fight นะครับผมพอดี ฮะ
This is cutting-edge stuff.
โอเค
Let's get to it.
อะไรแบมเบิลแบมเบิลไปไหนแบมเบิลอือหือไม่ถึงครับผม
Here, have a brochure.
ระยะสั้นไปนิดนึงนะฮะ
How proud.
โอเค
I'd better bring out the stars.
เราต้องไปแล้วล่ะเพื่อน
Let's get to it.
เราต้องดันบ้านต่อหรือเปล่า หรือว่าต้องระวังครับผมคือเรา ก็กลัวลีจินแนเหมือนกัน
I need more lasers for this.
นะเฮ้ยแต่ลีจินแนไม่ได้เล่น พี เค นะ คือเล่นแหละแต่ยังไม่ได้ออกนะครับผม
Cutting edge stuff.
นั่นหมายความว่า
The show must go on.
เออเรา ยังสามารถเดินเกมแบบเปรี้ยวๆก่อนได้แล้วเพื่อนโดนแล้วครับยังไง ผมเดินเข้าไปแล้วผมแล้ว
I need more lasers for this.
โอ้โหแรมเพจเคาะตรงกลางแล้วเพื่อนน่าจะละลายไปหนึ่งครับผมเราเข้ามาด้านหลังครับผมพร้อมกับเปิดตัวเปิดใจแล้ว ulti เลยหรือเปล่ายังไงผมเปิด ตบไปธรรมดาก็เกินพอแล้ว ulti มาแล้วผมมาส่ง แสง
My routine will not
ส่งแสงออร่าไปเดี๋ยวก็มาเด็ครับผมลีจินแนลงหัวบึ้มหน้าไปเด็บึ้มหน้าไปครับผมแล้วแยกร่างช็อตนี้ผมโอ้โหแยกร่างไปหนึ่งทีแล้วอะไรจะเอาปะล่ะเอาปะล่ะแล้วตบสู้นะเว้ยโอ้โห
dead. Bring out the
ulti แบบทางด้านของ โอ้ โห
Here, have a brochure.
มาช่วยเราช็อตนี้ทันพอดีครับผม
This is cutting edge stuff.
โอ้โห คือตอนแรกเกือบตายครับผม มีเปเปิลมา stun ให้นะไม่รู้นะว่าจังหวะเมื่อกี้นี้
The Hellborn destroyed a
ใครจะเป็นฝ่ายปรา
เหมือน
Legion
ชัยนะ
ไอ้นี่เว้ยซับไฟแม่ง
tower.
ulti เหมือนจะเอาตัวจะหนีกึ่งหนีกึ่งจะคิวอ่ะ
เออใช่
เหมือนจะแบบพลาดเองอย่างนั้นน่ะ
อือหือคือแบบอารมณ์แบบจังหวะนั้นกูกดอะไรได้กูกดไปก่อน
I need more lasers for this.
ถ้าไม้ตายกูต้องใช้แล้วล่ะถ้าไม่ใช้เดี๋ยวเพื่อนจะด่าเอานะ
Let's get to it.
เงินนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม เออสิบคือเงินแบบ
I need more lasers for this.
พันกว่าและ จีพีเอ็ม ครับผมภายในสิบเก้านาทีนะฮะนี่คือเราคุยกับคีปไปทั้งหมดเออเกือบสองร้อยตัวแล้วนะฮะภายในระยะเวลาแบบยี่สิบนาทีเท่านั้นเองฮะอ้าว
Here, have a brochure.
ของกู อือหือได้มาหนึ่งตัวก็ยังดีฮะ ไป
Let's get to it.
ต่อเว้ยเพื่อน
This is cutting edge stuff.
เดี๋ยวเดี๋ยว คีเวลห้าใกล้ได้แล้วแล้วถ้าสมมุติเราตีชิ่งตีคีใช่ไหม เวลาชิ่งอ่ะ
I need more lasers for this.
โคตรแรงเลยนะเว้ยคือไปเกือบทั้งกองเลยนะถ้ามีเลเวลสี่
อืม
นี่นี่
เพื่อนเขาเอาคองโกกันครับผมส่วนเราตอนนี้
Butt kickings, come and get 'em.
ไม่ขอคองแล้วกันครับผมขอตรงนี้ฮะขอฟาร์มก่อนแล้วกัน
My routine will knock 'em dead.
แหม พูดถึงก็ตอนนี้ก็แรงอยู่นะ damage อยู่ที่ประมาณ
Come and get 'em.
เอ่อแปดร้อยนะครับผมเกือบเกือบแปดร้อยนะเวลาที่คลิกนะฮะ
Show must go on.
อือหือคือคลิกก็เกือบเกือบเกือบแปดร้อย ดูฮะคุณผู้ชม
My routine will knock 'em dead.
เจ็ดร้อยสี่สิบอะไรเงี้ยล่าสุดเมื่อกี้เห็นเจ็ดร้อยหกสิบนะนี่ได้เลเวลสี่แล้วนี่มันได้ถึงเลเวลห้าถูกไหมเลเวลสี่ดิ
This is
เออใช่เลเวลสี่คลิกมาเลเวลสี่ไม่เหมือน
เลเวลสี่เลเวลสี่
is a codex is a coming
Let's get to it.
อะไรกระโดด headbutt เหรอเพื่อนก็มาดิครับสองทีพอ แยกล่างสู้ครับผมตบสองครับผมช็อตนี้ยิ่งกว่าต้นตบเด็กอีกโอ้โห
Show must go on.
อย่างเอา
Let's get to it.
Immortal แบบไม่ยากไม่เย็น
เออเป็นการเล่นคุยกับคีบล้วน
อือหือดูครับผมช็อตนี้ครับผม
Star.
เรียบร้อย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Like taking candy from a baby.
My routine will knock 'em dead.
โหดจัดครับผมช็อตนี้ฮะมาดันเลย
ๆเอ้ยเอาเลือดหน่อยเอาเลือดหน่อย
ดันเลย
ต้องมีเลือดนิดนึงตีตีคีบเอาเลือด หน่อย
Show must go on.
โอ้ยเฮ้ยถือว่าขึ้นเลือดขึ้นเร็วมากนะคุณผู้ชมแบบ
Proud.
เราพยายามจะ
Better bring out the star.
บีบเขานะฮะไม่ให้เขามีที่ฟาร์มครับผมตอนนี้เอาแบบเอาคลิปทุก อย่างเอาทุกอย่างที่พอจะเอาได้นะนี่ครับผมมาดันกดดันคนเดียวเลยฮะเพื่อนอยู่ตรงนู้นนะผม
Let's get to it. I've got your two for one deal right here.
ดันป้อมดีกว่านะไม่รอแล้วผมเสียเวลาราชการนะเวลามีน้อยครับผมเวลามีน้อยมากๆฮะ
Cutting edge stuff.
ใช้สอยอย่างประหยัดครับผมตอนนี้อือ
I need more lasers for this.
เกมนี้จะเป็นเกมที่ easy ว่ะทุกคนน่าจะได้อีกสัก fight นึงครับผมเนี่ยคน เดียวเลยเนี่ยต้นเออเนี่ยเฉิดฉายไป
Cutting edge stuff.
หนึ่งห้าเลยไหมหนึ่งห้าเลยไหม
เออหนึ่งหายไปหนึ่งห้า ไปเลย
Show must go on.
ไหนๆก็ไหนๆก็จบแล้วล่ะลีจิแนทำอะไรได้เพื่อนมาดิครับผมก็มาดิครับผมมาเลยวิสเลสตันให้สวยครับผมช็อตนี้ครับแล้วเรายังไงแยกล่างไปหนึ่งทีครับผมเก็บไปสองครับผมมีแอคเคิร์ดลัสไปหนึ่งตัวแล้วก็อ้าว
คือคือมันมีนี่เว้ยมันมีหลอดซาฟาริอันติไงเราเลือดเลือดเด้งไม่ได้
โอ
Cutting edge stuff.
้โอ้โห กำลังจะมันเลยไฮ
Let's get to it.
เป็นเฮดอะอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะมี
How proud.
เบดเมลสองคนเลยโอ้โหถ้าอันติไปนี่บีมตายเองนะเนี่ยเมื่อกี้
Better bring out the star. Butt kickings, come and get 'em.
เห็นปะ
เฮ้ย
เลือดหายเป็นแบบว่าเป็นข้อเลยอะ
One of your structures is under attack.
มันต้องรีบไปตอนนี้เขายังไม่มีเขายังไม่มี
Need more lasers for this.
อาจจะต้องมีดูดใหญ่เว้ยอีกประมาณ
อันติ
พันนิดๆเนี่ยกองล่างแล้วก็คีบก็ได้ครบละพัน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เฮ้ย
ดันไปถึงตรงนี้นะฮะ
ตอนเซลฟี่ยังไม่มี อันติตอนนี้ต้องเอาตอนนี้แหละ
Here, have a
<laughs> เอาตอนนี้แหละ
Show must go on.
เฮ้ยมีคาถาฟ้ามาครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีคาถาฟ้ามาว่ะ
Let's get
โอ้โห
สุด ยอดวิสเลอัพ
แม
อย่างนี้เรา
่
ulti เราจะแบบว่าใช้ได้มากขึ้นนะฮะ แล้วตัวที่โดนเนี่ยมันจะได้
Here, have a brochure.
โดนมากขึ้นเนาะ ไปลุยเลย ตอนนี้นะฮะ
อืม ครับผม
เอาขวานมาก่อน เอาขวานมาก่อน
Let's get to it.
จะได้มีเลือดนิดนึง จะได้แทงแทงไหวเนี่ย
อ่าตอนนี้คือแบบ easy มากดูฮะ เฮ้ยนี่คือรอขวานค่อยค่อยส่งก็ได้มั้งส่งพร้อมดูใจเลยดีกว่าอีกนิดเดียว
I need more lasers for this.
เอง
The show must go on.
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่เพื่อบวกก่อนเนี่ยบวกบวกก่อน
อ๋อ
นิดนึง กันพลาดไว้ ฮะ
Can you cheer as loud as me?
มาแล้ว ครับผมช็อตนี้ฮะขาดอีกประมาณ
Here, have a brochure. I need more lasers for this.
เอ่อ เจ็ดสิบบาทไทยครับผมนี่ครับได้แล้วฮะดูดใหญ่ของเรา
This is cutting edge stuff.
จะบอกว่าดูดใหญ่ถ้า
The show
หลอด
หลอด ulti ก็ไม่มีผลนะ
must go on.
ต้องพยายามแยกล่างแล้วก็คิวหลอดให้เร็วที่สุด
ใช่
จังหวะที่เขาจะเข้ามาเอาเราอะ
Let's get to it.
ใช่ใช่เขาเอาแน่
Tough crowd. I'd better bring out the stars.
เด็ก มันเอาแน่นอน โอ้โหเปปเปิลลาเราไปแล้วคุณผู้ชมฮะ
This is cutting edge stuff.
โอ้โหช็อตนี้เราขาดเปปเปิลไปนะ
The show must go on.
นั่นหมายความว่าเออไม่กลับไม่กลับใช่ไหมได้เลยครับผมตรงนี้ต้องมาแล้วฮะกลับได้ที่ไหนล่ะเออตีตั๋วมาเที่ยวเดียวครับผมจะไม่ยอมเลี้ยวไปจากเธอยังไง
Let's get to it. This is cutting edge stuff.
เหนื่อยจนใบหน้าซีดเซียวโอ้โหยังไงผมตบหลอดตบหลอดตบ อื
I need more lasers for this.
อ เฮ้ยต้องเอาแล้วต้นขึ้นเลยแหมหลุดใหญ่ไม่มาฮะ
ไม่ได้รอ รอเกาะหมดก่อน
Cutting edge stuff.
แหมตายไปสองครับผมแต่เราไม่สนนะผม
The show must go on.
no สน no care ครับผมให้แคร์มันเป็นแค่ชื่อของแป้งต่อไปยังไงช็อตนี้โอ้
I need more lasers for this.
โห มันต้องลงมาลุมเราแล้วว่ะลีจิแนคอเดอร์
Cutting edge stuff.
นี่ไงเบรกไว้หนึ่งช็อตเบรกไว้หนึ่งช็อตแล้วคาบอกครับ ผมช็อตนี้ครับลีจิ
The show must go on.
แนอะไรคอเหรอเพื่อนแยกล่างทันเอายกเรายกมือว่าวเลยครับผมยกมือดักกวักมือเรียกกันได้แล้วครับผมลูกพี่ฮะแม่ก็มาดิครับโอ้โหช็อตนี้ครับผมแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าดูดใจดูดใจโอ้โห
โอ้มันมัน ulti อีกแล้วหลอด <laughs>
โอ้โห
จะบอกว่ากดไปก็เท่านั้นนะก็เลยไม่กดรีบเก็บให้มากที่สุดดีกว่า
buyback กลับมา จริงเหรอมันมันไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่คือคือยังไงดูดเลือดมันไม่ได้อยู่แล้วเว้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขามี Blade Mail เราต้องรีบแบบทำ damage ให้สูงที่สุดก่อนที่เราจะตายอ่ะเมื่อกี้
อืม
เดี๋ยวมันนานเดี๋ยวมันเสีย
Stuff.
เดี๋ยวมันนานเดี๋ยวมันเสียนาฬิกาครับผมไป
เวลา ใช่ใช่
ลุยต่อครับผมไม่รอแล้วนะ
The show must go on.
แล้วเมื่อ ไหร่มันจะจบวะแบบนี้คือต้องเราต้องฆ่าหลอดปะถ้าเราไม่ถ้าเราไม่เปรี้ยวเราไม่ฆ่าหลอดไม่ได้นะเว้ย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้วิทเลเดี๋ยวเรียกให้เขามาเสกไก่หลอดก็ได้น่าจะน่าจะค้างง่าย
อืมตอน นี้ไม่ต้องฟาร์มแล้ว
I need more lasers for this.
โอ้ยจะฟาร์มถึงไหนเพื่อนเอ้ย
เอ้ยมันยังมีว่างอีก
The show must go on.
ตั้งช่องหนึ่งดูของดิเอ้ย
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ฟาร์มได้ไง
พอแล้วตอน นี้ก็น่าจะหนึ่งห้าแล้วอยากเห็นหนึ่งห้าแล้วไงรออดใจ
I need more lasers for this.
มันหนึ่งห้าก็เห็นอยู่มันไม่
รอไม่ไหวแล้ว
Will knock 'em dead.
ไหว โอ้โห
อดใจไม่ไหวแล้วตอนนี้
มันต้อง คือมันมีหลอดตัวเดียวเว้ยไอฮีโร่ อ่ะ
This is cutting edge stuff.
มันมี Blade Mail สองตัวใช่ไหมแล้วถ้าดูดใหญ่กดไม่ได้หรือกดได้แล้วมันติด ulti หลอด
Here, have a brochure.
เราสู้หนึ่งห้าไม่ได้เว้ยนึกออกใช่ไหมแล้วเราไม่ใช่ตัวจับ
อืม
This is cutting edge stuff.
ตัวฆ่าแบบ solo queue อ่ะ มันต้องวิ่งไปแบบดุ่มๆเข้าไปแล้วค่อยตีเว้ย
พีเคอ่ะ พี เค
I need more lasers for this.
เออ
มันก็ไม่มันก็ไม่ไหว เว้ยเล็กนึกออกใช่
Like taking candy from a brochure.
ไหมมันต้องแบบ ชุดเดียวอ่ะชุดเดียวในป่าอะไรอย่างงี้ถ้าเป็น Wind Walk เกนจูโร่แล้วเขาออกมาจากป่าเงี้ยโอเคได้อยู่แต่ถ้าพี
I need more lasers for this.
เคเข้าไปอ่ะ เขาจะไหวตัวทันเว้ย เพราะเราเอา combo เดียวหลอดไม่ตายอยู่แล้วนะ
To it.
มีดู damage ดูของเขาดิ
อ่าหลอดคิวสิบสามครับผม
Here, have a
มี
ถือว่าคิว
brochure.
โล่บล็อกด้วย
เยอะอยู่นะ ใช่ถือว่าของเยอะอยู่นะทำเป็น เล่นไปนะ
Let's get to it.
แอคเคิร์สใส่เกาะครับผมเกาะให้ตัวเองนะตอนนี้ฮะ
I need more lasers for this.
แล้วขึ้นไป เกาะแตกแล้วครับผมเกาะแตกแล้วแยกทางครับผมช็อตนี้กด ulti ไปก่อนหนึ่งทีแอคเคิร์สโอ้ไม่ทันได้ ulti ครับผม
โอ้ หลอดไม่ ulti ใส่
Here, have a brochure.
นี่ด้วยนะใส่ไอเคิร์ดด้วยนะ
เออดิ
Let's get to it.
ใครจะใครก็จะ ulti แล้วแม่งบางขนาดนี้โดนแป๊บเดียวก็ตายแล้วไม่ต้องเก็บไว้ดีกว่าวิสเลครับผมโอ้โห
Have a brochure.
stun ไม่โดนผมช็อตนี้ฮะยังไง ตบตบยิงแม่งเลยผมโอ้โหไม่รอแล้วนะยิงต่อไม่รอแล้วนะมาแล้วผม
I need more lasers for this.
ulti เบรกไปเลยฮะ โอ้โห
Show must go on.
หยุดคิดว่าจะหยุดเราได้เหรอแค่การยืนตรงธงชาติเนี่ย
Better bring out the stars.
โอ้โห
I need more lasers for this.
มา สิครับก็มาครับเบรกไปหนึ่งทีผมแล้วตบเบาๆตบเบาๆไม่คลิหน่อยเหรอเพื่อนคลิสักหน่อยเรียบร้อยผมแปด
Got your two for one deal right here.
ร้อยผมช็อตนี้เราขึ้น มากดดันกดดันต่อเนื่องผมได้มาสองแล้วด้านหลังมีอีกสามครับผมโอ้โหน่าจะเยอะเยอะเกินไปหรือเปล่ายังไงเก็บไปสองแฮตทริกเข้าไปแล้วแล้ว
Crowd.
quad kill ครับผมช็อตนี้ครับแล้วมีทางด้านของ
Here.
อ้าวหมด
Show must go on.
วิเลเขายิงหลอดตายไปแล้วเว้ยตอนแรก
ไม่ อ๋อ จี พี เอ็ม นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับผม พันสองร้อย นะครับคุณผู้ชมฮะมีเยอะกว่านี้ไหมฮะ
Get to it.
โอ้โหนี่เป็นการรีวิวนะคุณผู้ชมไม่ใช่ตบเด็กนะ
Stop.
มาสักสนั่นเลยครับผมแม่อะไรดีเ ชงกินเฮดเลยเหรอมาว่ะเราจะยืนอยู่กลางนี้ครับผมรี
Let's get to it.
skill ไหมโอ้ โหเกาะกระดูก
I need more lasers for this.
เพราะอะไรถึงมีเกาะกระดูก
เฮ้ยน้ำพุ ไงน้ำพุไง
Show must go on.
น้ำพุรอเราอยู่ มาช่วยทนทาน
อืม
I need more lasers for this.
น้ำพุได้ เว้ย
คุณสม
แล้วก็เรามีวิงโบอยู่แล้วไง
คุณสมบัติบ้าแล้วว่าทนทานคู
นึกออกใช่ไหม เออทนทานน้ำพุก็น้ำพุตีเรามิดไงแล้วก็มี
ใส่กัน อ๋อ
เกาะอีกยิงไม่เข้าอีกนะ
เอาเปเปิลโดนแล้วช็อตนี้ครับผม โอ้โห
I need more lasers for this.
หนักหน่วงเหลือเกินแล้วมาแล้วครับผมช็อตนี้ครับผมแล้วปลาเก็บไปหนึ่งเก็บไปสองยังไงเก็บมาสามครับผม
Go on.
ได้มาแฮตทริกครับผมช็อตนี้
โอ้ได้คอร์สอีกแล้ว
โอ้โหแล้วก็จบแล้วครับผม
ได้แค่คอร์สวะเนี่ย
Cutting edge stuff.
สำหรับเกมนี้นะ บอกเลยว่า จี พี เอ็ม นี่เออประมาณ พันสามร้อย
Here, have a brochure.
แน่นอนนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมหวังว่าจะมีความสุขกับเอ่อการแจกของขวัญนะครับผมสำหรับใครที่ร่วมกิจกรรมก็ไปเช็คที่หน้าเพจด้วยนะเผื่อเป็นผู้โชคดีนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเอ่อประกาศไว้หลังจากที่เราจับฉลากนะฮะโอเคครับผม ยี่สิบเจ็ด คิว ตายสี่ assist สิบนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมศูนย์สลายบ๊ายบาย
Wins.